สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 10นะวันเสาร์ที่ 10 กันยา ก็มาสำนักงานใหญ่ครับเสาร์แรกของเดือน ในข้างในนะครับนี่อาคารจิรัตนา นะครับอาคารจิรัตนานี่คืออาคารหลังแรกของ ซูเลียนนะครับนี่คืออาคารหลังแรกของซูเลียน นี่รถบัสนะครับรถบัสซึ่ง คนก็เดินทางมาจาก ทั่วประเทศนะครับคนเดินทางจากทั่วประเทศ โน่นต่อเข้าไปข้างหลังนะครับข้างหลังนั้นก็จะเป็น อาคารหลังที่2นะครับอาคารหลังที่2นี่ ทั้งคนไทยนะพี่น้องไทยพี่น้องชาว เมียนมากัมพูชาพี่น้องชาวลาว ซึ่งอาคารหลังนี้เป็นห้องประชุมด้วยนะครับจุคนเป็นหมื่นที่นั่ง โอเค นะครับนะครับนี่ก็ อีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่ง นะของ อาคารคอนเวนชั่นฮอลล์ เนื้อที่ทั้งหมด149 ไร่ ในสุเรียน รอยัลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นี่ นะเรายังคง คุมเข้มในเรื่องมาตรการนะครับ ก็ก่อนเข้างาน นะโอ เคนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนี่ก่อน36 องศาผ่านได้ โอเค นะนี่ข้างในนะครับข้างใน นี่ข้างใน
ผู้นำผู้นำผู้นำ สาระและความบันเทิงนะครับครบถ้วน ครับคนคนหนึ่งที่เขาพลิกชีวิตนะจากเคยทำสามอาชีพแต่เปลี่ยนนะชีวิตมาเดินอยู่บนเส้นทางธุรกิจเครือข่ายชีวิตแล้วสำเร็จได้แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าคนคนหนึ่งทำได้ คนหลายๆคนก็ทำได้ใช่หรือไม่ใช่